เหมือนภาพพับไว้แต่ยังไม่ได้รีบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงตา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่แวะมา ขอบคุณคุณตะวันนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองเด้อ เช้าไง น้องนีไปตลาด เอาน้องนีไปตลาดใช่ไหม ก็เห็นอยู่วันนั้น วันก่อนก็เข้าไปหาน้องนี น้องนีพาไปตลาดไปชมตลาดกับน้องนี เอาแม่สมปองสวัสดีค่ะ เอาคุณเสถียรมาแล้ว เลิฟแปด ขอบคุณคุณเสถียรนะคะ ขอบคุณคุณแม่สมปองค่ะ คุณสมปองสวัสดีครับ จากคุณตะวันนะคะ คุณเสถียรบอกว่าเลิฟแปดค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เอาแบบใหม่พัชรี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาแบบใหม่พัชรีเนาะ คุณสมปองจากคุณตะวันทักทาย คุณสมปองสวัสดีครับ คุณเสถียรสวัสดีครับนะคะ สวัสดีค่ะน้องตะวันนะคะ จากแม่สมปอง แม่สมปองตื่นเช้าจังเลยแม่สมปอง แม่สมปองไปยังไงบ้างใกล้จะผ่านหรือยังหรือผ่านแล้วแม่สมปองนะ หนูก็แวะไปอยู่บางครั้งก็แวะๆไป <laughs> บางครั้งก็แวะไปหาแม่สมปองอยู่ ใกล้ผ่านหรือยังเนาะนี่ ขอบคุณนะคะ แม่สมปองขอบคุณสติกเกอร์สวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณผ่านเมื่อวาน อุ้ยดีจังเลย เอาผ่านเมื่อวานนี้ใช่ไหม อุ้ยดีใจจังเลยค่ะ ดีใจจังเลย ดีใจด้วยนะคะ แม่สมปอง คุณค่อยยังไม่ผ่านเลยนะ คุณค่อยเหลือเยอะ อ่ะน้องตะวันว่าขอตัวจ้า น้องตะวันขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ น้องตะวัน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยค่ะ หายไวๆนะคะ คุณตะวัน เดี๋ยวจะได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนะคะ จะได้ไปสู้กับน้องนีไง ขอบคุณมากค่ะ คุณตะวัน เอาแม่สมปองเพิ่งผ่านเมื่อวานใช่ไหม อุ้ยดีใจด้วยนะคะ แม่สมปอง คุณก้อยยังเหลืออีกเหลืออีกเยอะเลยคุณครูอ้อยน่ะ ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยค่ะ แม่สมปอง น้องตะวันเขาไม่สบายอะแม่สมปอง น้องตะวันเขาบอกเขาวูบ เขาไม่มีเวลาพักผ่อน เขาวูบวูบ เขาบอกว่าวูบ ทำงานหนัก ทำงานหนัก ขับรถแล้วก็ทำงานหนัก ก็เลยวูบ ก็เลยเข้าโรงพยาบาล ตอนนี้ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลนะคะ น้องตะวันน่ะ ก็เลยบอกว่าน้องตะวันหายไวๆนะ นั่นแหละไม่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 พักผ่อน เขาทำงานเขาไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน ก็เลยทำให้วูบ ตอนนี้ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลค่ะ ขอบคุณแม่สมปองค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์สวยๆจากแม่สมปอง รักษาสุขภาพ <laughs> เห็นไหม น้องตะวัน แม่สมปองบอกว่ารักษาสุขภาพด้วยเด้อ เขายังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะแม่สมปอง ไม่รู้ว่าจะได้ออกวันไหน ขอบคุณแม่สมปองนะคะ ขอบคุณแม่สมปองค่ะ แม่สมปองผ่านแล้ว ดีใจด้วยนะคะ แม่สมปอง คุณค่อยเหลืออีกเยอะค่ะ เหลืออีกเยอะ เพิ่งได้ปสามต้นๆแม่สมปอง คุณค่อยเพิ่งได้ปสามต้นๆเอง ได้ปสามเมื่อวาน ค่อยก็เพิ่งขึ้นปสามต้นๆ เหลืออีกนาน เหลืออีกนาน อีกยาวไกล ขอบคุณค่ะ แม่สมปอง ขอบคุณค่ะ ค่ะ แม่สมปองขอบคุณนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วแม่สมปองวะ <laughs> หนูเพิ่งขึ้นปสามแม่สมปอง เพิ่งปสามต้นๆ ก็จะพยายาม <laughs> ก็จะสู้ต่อไปแหละแม่สมปอง ต้องสู้สู้ สู้มาถึงขนาดนี้แล้วต้องสู้ต่อไป